ทุกคนนี่คือผักที่แม่ออยซื้อมาในวันนี้นะคะ ต้นกล้าและเลขที่ออกนะคะ ไม่อยากดูบิลเลย สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ออยจะพาเพื่อนๆไป ซื้อต้นกล้าผักกันค่ะ เพื่อนๆอาจจะมีถามมาหลายคนนะคะ ว่าแม่ออยยังปลูกผักอยู่ไหมก็ยังปลูกอยู่นะคะ แต่ปีนี้อาจจะช้าหน่อยก็วุ่นๆอยู่หลายเรื่องค่ะ ก็ปีนี้แม่ออยก็จะไปซื้อต้นกล้าเหมือนทุกปีนะคะ บางผักบางชนิดแม่ออยก็เพาะต้นกล้าเองถ้ามีเวลาแต่ผักบางชนิดนะคะแม่ออยก็จะไปซื้อเหตุผลนะคะที่แม่ออยเลือกซื้อต้นกล้าเป็นต้นกล้าเพราะแม่ออยปลูกผักน้อยนะคะไม่ได้ปลูกเยอะมากแล้วก็เราสามารถเลือกชนิดผักชนิดเดียวกันแต่มันมีชนิดพันธุ์หลากหลายนะคะให้เราเลือกได้เพราะฉะนั้นเราอาจจะเลือกพันธุ์นี้แค่หนึ่งต้นอีกพันธุ์หนึ่งแล้วก็เลือกแค่หนึ่งต้นอะไรแบบนี้นะคะแม่ออยก็สามารถเลือกได้หลากหลายถ้าเราซื้อมาเป็นซองเลยทีเดียวอย่างเงี้ยมันก็ได้แค่พันธุ์เดียวใช่ไหมคะต่อผักหนึ่งชนิดแม่ออยก็เลยชอบไปเลือกซื้อต้นกล้ามากกว่าเพราะเขาจะมีผักชนิดแปลกๆให้เราได้เลือกปลูกด้วยนะคะ และอย่างที่สองนะคะการเพาะต้นกล้าใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์นะคะถ้าเราก็ต้องเตรียมตัวล่วงหน้าไว้ก่อนอย่างเงี้ยแม่ออยก็ไม่มีกรีนเฮาส์ที่จะใช้เพาะต้นกล้าในช่วงที่อากาศหนาวๆอย่างนี้นะคะก็เลยจะต้องไปซื้อต้นกล้าเอาค่ะส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะเพาะต้นกล้าเองเพราะว่าที่เมืองไทยอาจจะไม่มีร้านขายแบบนี้มากเท่าไหร่นักนะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูในคลิปนี้นะคะแม่ออยทำคลิปการเพาะต้นกล้าสำหรับผักเกือบทุกชนิดเอาไว้แล้วค่ะก็ใช้เป็นแนวทางในการเพาะต้นกล้าได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้แม่ออยก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปเลือกซื้อต้นกล้าด้วยกันค่ะตรงนี้นะคะแม่ออยก็มาตรงที่ร้าน ดี ทู นะคะเป็นร้านแรกก็จะเป็นร้านตรงนี้ก็เขียนว่าฮานาโตมิโดรินะคะก็เป็นร้านขายต้นกล้าขายดอกไม้แล้วก็เป็น home center ค่ะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ วันนี้ก็มีคนมาเลือกซื้อต้นไม้เยอะแยะเลยเหมือนกันนะคะ อย่างต้นกล้าเนี่ยถ้าเป็นช่วงที่เขาออกวางขายเราก็ต้องรีบมาเลือกนะคะเพราะมันจะหมดเร็วมากๆเลยค่ะร้านนี้ นี่ก็เป็นแบบพวกดอกไม้นะคะทางเข้าเนี่ยก็จะเป็นพวกดอกไม้อยู่แต่โซนผักก็จะอยู่ด้านในค่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงโซนผักกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกโซนต้นกล้าผักต่างๆค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีโบรชัวร์เขียนเอาไว้ อ่า วิธีการปลูกผักต่างๆนะคะ แบบสั้นๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเป็นโทมาโต้นะคะ เขาก็จะมีให้เราแบบ มาเลือกเอาไปได้เลย เราปลูกผักอะไรเราก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะคะ วิธีการปลูกเนี่ย เขาจะอธิบายสั้นๆ แล้วก็ละเอียดแล้วก็ง่ายมากด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นผักต้นกล้าหน้าร้อนนะคะ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นนัตสึ เป็นมะเขือม่วงค่ะ เดี๋ยวแม่ออยจะชวนเพื่อนๆดูตรงนี้ดีกว่า ตรงโซนนี้นะคะก็เป็นมะเขือเทศทั้งหมดเลย แม่ออยเคยพาเพื่อนๆมา ดูร้านนี้นะคะ ช่วงหน้าร้อนปีที่แล้วค่ะ ปีนี้แม่ออยไม่ได้ปลูกมะเขือเทศนะ เพราะว่า แม่ออยพยายามจะปลูก อ่า ผักหน้าร้อนที่ปีที่แล้วไม่ได้ปลูกนะคะ ก็ปีนี้ก็จะเลือกปลูกแบบที่ไม่ได้ปลูกปีที่แล้วไปค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนมะเขือเทศทั้งหมดเลย อย่างมะเขือเทศนะคะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ อย่างพันธุ์ที่ไม่แพงก็จะประมาณ เจ็ดสิบแปด เยนนะคะ อันนี้เป็นราคาเยน ส่วนถ้าพันธุ์แพงๆก็เนี่ยค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เยนค่ะ ส่วนผักหน้าร้อนที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะเขือม่วงนะคะ อย่างตัวนี้เป็นพันธุ์ เอ่อ ที่ราคาไม่แพงมากก็ เจ็ดสิบแปด เยนค่ะ แต่อย่างบางพันธุ์นะคะ แบบนี้ เขาจะเขียนว่าสามารถเก็บเกี่ยวได้เยอะนะคะ มีลูกดกเงี้ย แล้วก็ เป็นพันธุ์พิเศษนิดนึงก็จะประมาณ สองร้อยสี่สิบแปด เยนค่ะ อย่างอีกพันธุ์หนึ่งก็เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เยนแบบนี้นะคะ ก็มีพันธุ์แบบ มะเขือม่วงแบบยาวๆอย่างนี้ด้วยนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เยนนะคะ ยังไม่รวมภาษีค่ะ รวมภาษีก็ สองร้อยสิบเจ็ด เยน เขาก็จะวางปุ๋ยผักแต่ละชนิดเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ดีมากเลย ก็จะสำหรับกีมังนะคะ พริกหยวกก็จะเป็นตัวนี้ ส่วนนี้ก็เป็นนัตสึมะเขือม่วงนะคะ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เยนต่อถุง ก็เป็นโซนมะเขือเทศนะคะ แบบมันก็จะมีพันธุ์เนี่ยเยอะแยะเลย แต่เนี่ยไม่ใช่พันธุ์แบบ เขาเรียกว่าพันธุ์อามาซุกิจัง ก็คือพันธุ์หวานมากๆเลยนะคะ อันนี้ของคาโกเมะ ก็ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เยนต่อต้นนะ แล้วก็นี่เป็นพันธุ์แบบ mini tomato นะคะ คิวปิโตะ ก็คือเขาบอกว่ามันจะแบบลักษณะน่ารักนะ มันเป็นแบบก้นแหลม แล้วก็เนี่ยนะคะ เขาก็จะขายอยู่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เยน ก็จะมีพันธุ์เยอะแยะเลย แม่ออยก็เลยชอบแบบปลูกทีละพันธุ์นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะลองปลูกพันธุ์นู้นพันธุ์นี้ อย่างอันนี้ก็เป็นแบบพันธุ์ขนาดกลางนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นผักที่แม่ออยอยากจะปลูกในหน้าร้อนปีนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นอันนี้ก็คือมันหวานญี่ปุ่นค่ะ แม่ออยตั้งใจจะปลูกมันหวานนะคะ ปีนี้ ก็ตกต้นละ สองร้อยเก้าสิบแปด เยน แล้วแต่พันธุ์นะคะ มันมีหลายสายพันธุ์ แม่ออยก็จะเลือกอย่างละพันธุ์ไปลองปลูกดูค่ะ อยากรู้ว่ามันมีรสชาติยังไงบ้าง อันนี้ตรงนี้เป็นแบบมันหวานหมดเลยนะ อย่างอันนี้นะคะเขาเขียนไว้ว่ามันเป็น เป็นพันธุ์ที่มันมีห้าต้นอย่างเงี้ย เขาก็จะขายประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เยน สี่สิบเจ็ด เยน ก็ตกประมาณร้อยกว่าเยนนะคะ ต่อต้น อันนี้แม่ออยชอบมากเลย มีวิธีปลูกเป็นหนังสือ อยู่ข้างในให้เราด้วยนะ พันธุ์นี้เขาก็เขียนว่าทำเทมปุระอร่อยอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลือกดูว่าเราอยากได้พันธุ์อะไร อย่างตัวนี้ก็เป็นมันม่วงนะคะ ก็มีอยู่ประมาณต้นเดียว ตรงนี้พันธุ์นี้มันเป็นต้นเดียวก็ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เยน นี่ก็เป็นพันธุ์มันม่วง แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นพันธุ์ที่เขาเขียนว่าแบบหวานจนต้องตกใจอย่างนี้เลยนะ <laughs> จะเราอยากลองปลูกหลายๆพันธุ์ดู ส่วนนี้ก็จะเป็นพันธุ์ออกสีเหลืองนะคะ นี่ก็มีหลายพันธุ์ อันนี้ก็เป็นแบบพันธุ์หวานแล้วก็จิตโตริก็คือจะเหนียวเหนียวหน่อย อันนี้แม่ออยชอบนะ อยากจะลองปลูกดู อย่างบางพันธุ์มันมาเป็นต้นอย่างนี้นะ อย่างพันธุ์นี้นะคะ เขาเพาะมาจากเนี่ย ตัวหัวของมันเลย แล้วก็เขาจะมีวิธีปลูกเนี่ยนะคะ ด้านหลังเขียนไว้ตรงนี้ค่ะ อย่างอันนี้นะคะ เขาก็จะขายเป็นแบบแพ็คอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเขียนวิธีปลูกให้เลยว่า เริ่มต้นให้ตัดรากแบบนี้ก่อน แล้วก็ให้วางแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะเขียนอธิบายไว้ชัดเจนเลย เริ่มปลูกเดือนนี้เก็บเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็จะเลือกเอาพันธุ์นี้นะคะ ไปหนึ่งต้นค่ะ พันธุ์สีเหลืองนี้นะคะ แล้วก็พันธุ์สีม่วงตัวนี้นะคะ แม่ออยอยากลองปลูกดู เดี๋ยวก็จะลองปลูกสองพันธุ์นี้ค่ะ ก็จะเลือกตัวนี้นะคะ มันเป็นห้าต้นเนี่ย ไปอีก ตอนนี้ก็ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เยน แต่ได้ทั้งหมด ห้า ต้นนะคะ ก็จะลองปลูก ที่แม่ออยอยากปลูกอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยนะคะ ลากาเสะก็คือถั่วค่ะ อันนี้ที่ชิบะก็จะเป็น เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงนะคะ ของที่นี่แม่ออยก็จะลองปลูกปีนี้พอดีพี่บุญเขาอยากปลูกถั่วนะคะ แม่ออยก็จะลองปลูกดู มันก็มีอยู่สองพัน เดี๋ยวก็จะลองดู อย่างพันธุ์นี้เขาเขียนว่าหวานมากๆนะคะ แต่อีกพันธุ์หนึ่งเขาบอกว่าจะมีกลิ่นหอม น่าจะเป็นกลิ่นหอมถั่วเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองปลูกทั้งสองพันธุ์นี้ค่ะปีนี้ ก็ราคาต่อต้นนะคะ สองร้อยสิบเจ็ด เยน ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ ก็แม่ก็จะเอาพันธุ์นี้ไปประมาณสามต้นนะคะ แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็สามต้นเหมือนกัน อย่างผักหน้าร้อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีข้าวโพด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เยนนะคะ อันนี้ก็มีข้าวโพดด้วย คาโบชานะคะ ก็คือฟักทองค่ะ สองร้อยสิบเจ็ด เยน อันนี้ก็เป็นพวกฟักทองต่างๆเลย อันนี้ก็มีแอสพารากัสด้วยนะคะ แอสพารากัสก็ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เยนค่ะ ก็เป็นต้นหอมที่เขาขายเป็นถาดๆเลยนะคะ ประมาณสิบต้น ก็ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเยน ทำไว้เรียบร้อยมาก นี่ก็เป็นโซนโกยะนะคะ หรือว่ามะระ อย่างปีที่แล้วเนี่ยแม่ออยก็จะปลูกแบบนี้นะคะ ก็จะได้เยอะมากเลย แต่ว่าแม่ออยจะเห็นว่ามันมีพันธุ์แปลกๆนะคะ เนี่ย เป็นพันธุ์สีขาว เป็นแบบ เป็นวงกลมนะคะ เป็นรูปวงกลม พันธุ์สีขาวอย่างนี้ก็อยากลองปลูกเหมือนกัน <laughs> ยังไม่เคยปลูกพันธุ์สีขาวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์เดียวกัน แต่นี่เป็นสีเขียวนะคะ เขาเรียกว่าเคียวริวโนทามาโกะ เป็นไข่ของไดโนเสาร์ค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ไข่ไดโนเสาร์นะ อันนี้เหมือนกัน ส่วนนี้ถ้าเป็นแบบพันธุ์ปกติก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ราคา สองร้อยสิบเจ็ด เยน พันธุ์แปลกๆก็จะราคาแพงกว่านิดนึงนะคะ ก็ไม่นิดแหละ แพงกว่าเยอะเหมือนกัน สามร้อยยี่สิบเจ็ด เยน อยากลองปลูกดู ตรงนี้ก็มีขายพวกเผือกต่างๆด้วยนะคะ เผือกก็มี เนี่ยเขาก็แบ่งขายหัวเผือกแบบนี้ก็ สองร้อยสิบเจ็ด เยนค่ะ ก็เป็นโซนพริกต่างๆนะคะ แม่ออยอยากปลูกพริกมากเลยปีนี้ ปีที่แล้วไม่ค่อยได้ปลูกนะคะ แต่ปีนี้แม่ออยก็เลยตั้งใจว่าจะปลูกพริกพันธุ์แปลกๆด้วย นี่เป็นคาราพีมังนะคะ เป็นพริกหยวกที่มีแบบเปลี่ยนสีได้ ดูดิ มันแม่ออยมาช้าเขาก็ขายไปหมดแล้ว เหลืออยู่ต้นเดียวต้นไม่ค่อยแข็งแรงด้วยอ่ะ อืม อยากได้จัง <laughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบพริกหยวกที่เหมือนระฆังนะคะ ก็น่ารักเหมือนกัน ก็ประมาณ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เยน แอบแพงไปเนาะ ตัวนี้เขาบอกหนึ่งต้นนะคะ ก็จะได้พริกหยวกประมาณ หนึ่งร้อย ลูกเลยทีเดียว อยากลองปลูกดูจัง ก็เดี๋ยวแม่ออยก็จะเลือกพันธุ์นี้ไป เนี่ยนะคะ อยากลองปลูกมันน่ารักมากเลยอันเนี้ย แล้วมันจะถึงร้อยลูกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เดี๋ยวก็ลองปลูกดูค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกหยวกต่างๆนะคะ มันจะเป็นพริกหวาน ซึ่งอันใหญ่มากอ่ะ ก็ราคาประมาณ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เยน แอบแพงเหมือนกันนะ พวกพริกแปลกๆพวกนี้นะ เนี่ยก็ถ้าเป็นพริกหยวกแบบใหญ่ๆอย่างนี้ก็ประมาณ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เยน ตอนนี้พันธุ์ใหญ่มาก เขาเรียกว่า เป็นพันธุ์ที่หวานมากเหมือนผลไม้เลยนะคะ อันนี้คือตัวพริกหยวก อยากจะให้ดูนี่ตัวพริกหยวกนี้พอเขาปลูกในกระถางทำไมเขาขึ้นแบบดกขนาดนี้ ดกเวอร์มากเลยอ่ะ มาปลูกให้เราดูอย่างนี้เราก็อยากจะซื้อกลับไปปลูกเนาะ แล้วเราจะปลูกแบบเขาได้ไหมเนี่ย นี่ก็เป็นพริกหยวกสีแดงนะคะ แล้วก็พันธุ์นี้เป็นพริกชิชิโต เขาบอกว่ามันจะแบบเป็นออกเยอะมากอ่ะ พันธุ์นี้นะคะ แล้วก็ทนต่อโรคและแมลงนะแม่ออยก็จะปลูกพริกชิชิโตด้วยปีนี้ แล้วก็เดี๋ยวแม่ออยจะลองปลูกอาไมพับปริก้าด้วย ตัวพับปริก้าแม่ออยเห็นอีกร้านหนึ่งมันต้นสูงและใหญ่กว่านี้ แล้วมันมีสีให้เลือกมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกร้านหนึ่งก็ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบขาว สองร้อยสิบเจ็ด เยน ถ้าเป็นกระเจี๊ยบเขียวก็มีนะคะอันนี้ แต่กระเจี๊ยบแม่ออยไม่ปลูกนะ มันกินพื้นที่แต่ปลูกอย่างอื่นไม่ได้ มีพริกตัวนี้ด้วยนะคะ นี่คือพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก เขาเรียกพริกอะไรล่ะเนี่ย ก็คือเป็นพริกที่แบบทานแล้วแบบแทบจะเผาปาก ไหม้ปากได้เลยเนาะ เดี๋ยวก็จะลองปลูกตัวนี้ด้วยค่ะ ก็เนี่ยถ้าเป็นพันธุ์แปลกๆก็เนี่ยนะคะ ก็จะราคาสูงนิดนึง อันนี้ก็แม่ก็จะลองปลูกตัวนี้ด้วย แต่ว่าแบบเนี่ย ต้องเลือกใบที่มันไม่ค่อยมีแมลงเจาะหรืออะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นพริกโทการาชิ เป็นพริกญี่ปุ่นธรรมดาเนี่ยนะคะ ก็จะอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะราคาไม่แพง ก็ประมาณ เจ็ดสิบแปด เยน แม่ออยไม่ได้ปลูกพริกไทยอ่ะ ถ้าปลูกพริก พริกแบบของเมืองไทยก็ต้องแบบไปซื้อร้านไทยหรือไม่ก็ต้องไปจอยฟูฮอนด้านะคะ ก็จะปลูกแบบนี้ไป เริ่มใส่ไม่หมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปเอาหาตะกร้ามาอีกอันนึงดีกว่าค่ะ <laughs> วันนี้มาช็อปต้นไม้เยอะมาก ช็อปต้นกล้า เดี๋ยวต้องไปหาตะกร้ามาใส่อีกอัน เขาเขียนว่าเผ็ดมากนะคะ เผ็ดมากญี่ปุ่นก็ไม่แน่ใจว่าจะเผ็ดมากหรือเปล่า ก็จะเลือกไป อ่า โทการาชิพริกประมาณอีกสองต้นค่ะ ปีนี้แม่ออยก็จะปลูกพริกเยอะหน่อย เพราะปีที่แล้วไม่ค่อยได้ปลูกเลย พริกหลายๆชนิดนะคะ ไม่ใช่พริกแบบนี้อย่างเดียว แล้วก็จะลองปลูกพริกแบบนี้อย่างละต้นดูด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ปีที่แล้วแม่ออยเคยปลูกนะพริกแบบนี้ เขาก็ไม่ทัน ไม่ทันจะแดงนะ แต่อร่อยมากค่ะ แม่ออยก็จะลองปลูกตัวนี้เหมือนเดิม ก็พันธุ์นี้อีกนิดนึงนะคะ อืม ตัวนี้ พันธุ์ใหญ่ ก็ราคา สามร้อยยี่สิบเจ็ด เยน นะคะ ผักหน้าร้อนก็จะมีพวกแตงโมด้วย อันนี้เป็นพันธุ์เล็กนะคะ แตงโมพันธุ์เล็กก็ สองร้อยสิบเจ็ด เยน ปีนี้แม่ออยไม่ปลูกแล้วนะคะ แตงโม เพราะว่าไม่มีพื้นที่ปลูก ปีที่แล้วลองปลูกแล้ว ตอนนี้สามารถปลูกในกระถางได้ค่ะ ส่วนใหญ่ที่แบบมีขายตรงนี้ก็เป็นพันธุ์เล็กนะคะ ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ แล้วก็มีเมลอนด้วย เมลอนก็ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เยนนะคะ ต่อต้น พันธุ์นี้หวานมากๆเลยนะคะ อยากลองปลูกในกระถางดู ตอนนี้แบบว่าน่าปลูกในกระถางมาก แต่ว่าดูดูแบบ <laughs> เขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ เผื่อแต่ไม่น่าจะมีแล้วอะ หมดแล้ว ก็เดี๋ยวจะลองปลูกเนี่ยนะคะ เคียวริวทามาโกะโกยะ สีขาว แต่ลองปลูกสีขาวดีกว่า เพราะสีเขียวยังไงมันก็มีอยู่แล้วอะ เราก็ปลูกสีขาวสักสองต้นเนาะ หรือว่าจะลองปลูกสีเขียวด้วย อ่า ลองปลูกสอง สองอันเลยก็ได้ <laughs> ใจง่ายนะเนี่ย เห็นผักแล้วใจง่ายนะ เห็นแต่แบบราคาแบบมันแพงอะ แต่อยากลองปลูก นี่มาดูในโซนแตงกวาไม่มีเลย มันมีแบบต้นไม่สวยแล้วนะคะ แอบเสียดาย ก็อยากปลูกเหมือนกัน แต่ว่าดูสิ ประมาณต้นละ สามร้อยยี่สิบเจ็ด เยน แต่มันไม่มีแล้วอ่ะ อันนี้สามารถปลูกริมระเบียงได้หมด ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปเลือกอีกร้านหนึ่งดีกว่าเนาะ นี่มีถั่วฝักยาวด้วยอ่ะ อินเกน ปาปาชอบกินถั่วฝักยาวมากเลยนะคะ พักจุโกะ เดี๋ยวปลูกถั่วฝักยาวให้ปาปากินดีกว่า <laughs> ตอนนี้มันจะเป็นพันธุ์ที่ อ่ ไม่มี ไม่เลื้อยนะคะ ซึรุนาชิ ก็น่าปลูกอยู่ โอเค เอาตัวนี้ไปด้วย ตายแล้วแม่ออย ซื้อเยอะมากวันนี้ นี่ก็เป็นมะเขือเทศพันธุ์เล็กนะคะ พันธุ์ที่ไม่เลื้อย สามารถปลูกในกระถางเล็กๆได้ ราคาไม่แพงนะคะ แปดสิบห้า เยน นี่ แม่ออยอยากปลูกมะละกอด้วยนะคะ ปีนี้ <laughs> ปลูกนู่นปลูกนี่พื้นที่ไม่น่าจะพอแล้วดูแล้วนะ แม่ออยอยากปลูกมะละกอพันธุ์นี้นะคะ เบนิเต็งกุ อ่า อยากกินมะละกอสุกอ่ะ ที่ญี่ปุ่นมันไม่มีขายไง แต่ปีนี้จะลองปลูกดูว่าจะได้กินหรือเปล่า จะลองปลูกสักต้นหนึ่งนะคะ ต้นละ หกร้อยห้าสิบเจ็ด เยน <laughs> ถ้าได้กินสักลูกก็น่าจะคุ้มละ ก็เอาตัวนี้แล้วกัน นี่ตอนนี้แม่ออยก็ได้ต้นกล้าผักมาสองตะกร้าใหญ่ๆเลย เต็มตะ เต็มตะกร้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปคิดเงินกันละ ก็ยังได้ไม่ครบเลย ไม่รู้จะราคาเท่าไหร่นะ แอบ <laughs> แอบตื่นเต้นราคาเนี่ย <laughs> วันนี้เราจะหมดตัวกันไปเท่าไหร่คะเนี่ย เนี่ยถ้าไม่ได้เพาะเองก็อย่างนี้ แล้วก็ชอบซื้อพันธุ์แปลกๆมาปลูกก็จะ <laughs> ก็จะหมดตัวแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกเพื่อขายหรืออะไรอย่างนี้ก็ ต้องคิดนิดนึง ถ้าแม่ออยปลูกแล้วแม่ออยได้เมล็ดพันธุ์ก็เดี๋ยวจะลองเก็บเอาไว้ให้ดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆเอาไปปลูกเมืองไทยได้นะ ทุกคน นี่คือผักที่แม่ออยซื้อมาในวันนี้นะคะ ต้นกล้าและเลขที่ออกนะคะ ไม่อยากดูบิลเลย <laughs> บิลนี่ก็ หกพันห้าสิบหก เยนนะคะ ทั้งหมด แค่นี้เอง แอบรู้สึกว่าแพงไปนิดนึง เพราะแม่ออยเลือกพันธุ์ที่แบบราคาค่อนข้างแพงด้วยนะ ดูสิ หกพันห้าสิบหก เยนก็ประมาณสอง เกือบเกือบสองพันนะคะ พัน ไม่ถึงสองพันแหละ แต่ก็เกือบเกือบ ก็ประมาณนี้นะ ก็จะพยายามปลูกให้ได้นะคะ ให้ได้ผลดีด้วย จะพยายามดูแลเขาอย่างดีค่ะ คือตอนนี้นะคะ แม่ออยก็หมดตัวกับน้องผักข้างหลังนี้นะ โอ้ ก็เดี๋ยวจะเอาน้องๆไปปลูกนะคะ วันนี้ก็โดนไปประมาณ หกพัน เยน เดี๋ยวจะลองไปดูแตงกวาแล้วก็พริกหยวกหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากลองปลูกปีนี้ แตงกวาก็คือชอบปลูกอยู่แล้ว เพราะว่ากินอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพริกหยวกปีที่แล้วก็ไม่ได้ปลูกนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะลองไปดูอีกร้านหนึ่งว่า เขามีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
นี่ก็เป็นต้นกล้านะคะ ที่แม่ออยพาเพื่อนๆไปเดินที่ร้าน ดี ทู กันวันนี้นะคะ ก็ได้มาเยอะเลย ได้ต้นกล้ามาเยอะเหมือนมีพื้นที่ปลูกเยอะสักห้าไร่นะคะ จริงๆมีอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ ตารางเมตรเท่านั้นเอง ก็วันนี้แม่ออยขอติดค้างนิดนึงนะคะ สำหรับคลิปการพาไปชมร้านขายต้นกล้าอีกร้านหนึ่ง ชื่อร้านฟุซานโอเอกิ เป็นร้านโอท็อปนะคะของญี่ปุ่น แล้วก็เป็นร้าน แล้วก็เป็นร้านแวะพักรถนะคะ ที่เขาขายพวกสินค้าของชุมชนค่ะ ก็จะมีต้นกล้าที่เขาขายราคาไม่แพงด้วยนะคะ แม่ออยก็อยากจะพาเพื่อนๆไปชมกัน แต่พอดีวันนี้นะคะ ต้องอยู่ใกล้จะกลับมาแล้ว แม่ก็ต้องรีบกลับบ้านมารอก่อนค่ะ เอาไว้แม่ออยขอติดคลิปนี้เอาไว้ก่อนนะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ